เอ้ย บักหลายบัดนี้ พี่น้องเอ้ยผมหูแล้วยังกินครับพี่น้องพวกนี้ โอ้ยคุณแม่นเบ็ดมันขาดพี่น้อง สวัสดีพี่น้องครับผมสวัสดี FC สวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้เซียนตั๋มเข้ามาใส่เบ็ดคือเก่าพี่น้องจะมื้อนี้เฮาใส่เหยื่อ สูตรพิเศษครับ นี่พี่น้อง ครั้งแรกครับ เซียนตั๋มใส่คือกันลองเบิ่งว่ามันสิหมานบ่ครับ มันสิกินบ่เด้อ นี่ แม่งลิ้นหมาครับ นี่ทาก หรือว่าขี้กระตือกฟ้าของเฮา เดี๋ยวแต่มองครับบางหม่องเขาก็เรียกบ่คือกันครับนี่ เบิ่งมันสิกินบ่ครับน้ำใหม่ๆผมก็สิลองเป็นครั้งแรกคือกันครับนี่ ว่ามันสิกินบ่ครับ น้ำไม้น้ำขึ้นใหม่ๆครับนี่ น้ำมันขึ้นครับ แม่น้ำใหญ่ครับ น้ำมันขึ้น เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับว่ามันสิกินบ่ ครั้งแรกครับครั้งแรกนี่ ครั้งแรก มาเฮามาใส่เฮามาลองเบิ่งครับนี่ ว่ามันสิกินบ่ครับ เห็นบ่ครับนี่ อ๋อเดี๋ยวรอส้มไปนำกันครับ นี่ครับวิธีใส่ เขาเกาะเลยครับนี่ เกาะเขาใส่คือขี่กระเดียนเขาเนี่ยมั้งครับนี่ โค้งขดไปสิเลยครับนี่ ปล่อยไปเลยครับนี่เบ็ดเบอร์ยังไงเนี่ยครับ นี่ หมองใส่ครับน้ำขึ้นนี่ มีตัวบ่มากินบ่ ไป ใส่เบ็ดแล้วแล้วพี่น้อง30หลัง ใส่น้ำมันขึ้นครับ นี่น้ำครับ แม่น้ำใหญ่ครับ น้ำจนล้นฟังพี่น้องเบิ้ง คุณ นี่ใส่นี่ครับนี่ นี่ มาลุ้นเดี๋ยวมาลุ้นเท่ากันมือแรงครับมันจะมีบ่ ว่ามันจะกินบ่เด้อ นี่ เนี่ย แม่งลิ้นหมานี่ มาลุ้นเท่ากันมือแรงครับเดี๋ยวมือแรงผมจะพาพี่น้องมาเบิ่ง จักรอบครับ ให้มันกินเท่ากับ นาที อยู่เด็กๆปุ่นละจังกลับขันบ่กินเท่ากับเบิ่งรอบเดียวเท่ากับกลับครับ มื้อเช้าเขาจะมาลุ้นกันใหม่อีก เอา ไปครับ ไม้น้ำท่วมครับ อยู่งาม นี่พี่น้องบรรยากาศยามแลง พระอาทิตย์กำลังสิลงครับ น้ำขึ้นครับ 2-3 มื้อเมื่อกี้ฝนมันตกครับ ฝนตกทั้งทึ่งน้ำกำลังไหลมาครับ เลี้ยงเขามาลุ้น กันครับว่ามันสิได้บ่ เหีย แม่งลิ้นหมาเขาหรือเหียทากเขานี่แหละ ครั้งแรกในชีวิตครับครั้งแรกเลยล่ะที่ผมใส่ เดี๋ยวจะมาลุ้นกันครับ ว่าสิได้บ่ ว่ามันสิหายขอสงสัยกันบ่เฮา ผมก็อยากรู้คือกันว่ามันสิกินดีบ่กีนะบ่ดีครับ มันสิกินดีหรือว่ามันสิกินหรือบ่กิน เอามาเลี้ยง รอดูน้ำกันไปครับ เดี๋ยวมาเลี้ยงผมพามาเบิ่งอีกจักเที่ยวครับ ถ้ามันกินดีเขาก็เบิ่งอีกจัก2เที่ยวไปเลย ครับมันบ่กินเขาก็เข้าบ้านมื้อเช้าเขายังมาเบิ่งใหม่ครับ เอาเดี๋ยวรุ่นน้ำมาเลี้ยงครับผม แต่เวลายามนะครับพี่น้อง มาลุ้นกันว่ามันสิ ได้บ่น้องมันสิหมานบ่ ว่ามันสิกินบ่ครับ ไปเฮา เบ็ดหมูบเลยครับนี่ ปลามันกินวะ เบ็ดบ่ เบ็ดขาดครับ โอ้ เบ็ดขาดพี่น้องนี่ ห้อยปลาแล้วครับนี่ โอ้เสียดายพี่น้อง โอ้โห โอ้ใส่ไหมครับ เมื่อกี้กูมาหลังนึงเมื่อกี้ ดีเลย โอ้ปลายังกินวะ เบ็ดขาดเลยครับ เฮ้ย เอาไปต่อ เบ็ดจมพี่น้อง เบ็ดจมพุ่นน่ะ หมูบเลย ติดบ่เด้อ พี่น้อง โอ้ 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 ติด บ่ติดพี่น้อง โอ้ เบ็ดหมูบเลยครับ นี่ โอ้ บ่ติดว่ะ ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง เปียกเบิด ฝนตก โอ้ย ปลาก็บ่ได้ครับ ฝนตก ตกแฮง มื้อเช้าเฮาลุ้นกันใหม่เนาะ เย็นเลยเฉยเนาะ เดี๋ยวมื้อเช้าเฮาลุ้นกันครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนชุดกันหนาว ฝนตกแฮงพี่น้อง ปลาบืน ปลาเข็งมึง ปลาตัวใหญ่พี่น้อง นี่ นี่ถนนนี่ ขับรถมา นี่ สวัสดีพี่น้องยามเช้าครับผม มายามเบิ่งเบ็ดยามเช้าครับ รอบยามเช้าได้บ่ เมื่อคืนบ่ได้ครับ เมื่อคืนนี่ หลุดกับขาดครับเมื่อคืน ฝนก็ตกแฮงเมื่อคืน โอ้ กลับบ้านเปียกเบิดพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิได้เบ็ดคืนบ่ น้ำมันขึ้นอีกครับ เดี๋ยวรอลุ้นไปนำกันครับ เบิ่งพี่น้องครับ ปูนน้ำ โอ้ น้ำขึ้น เห็นแต่ปลายเบ็ด ดีอยู่ครับ ได้เห็นแต่ปลายเบ็ด ปูน ว่านเสียบหลักไว้ น้ำมีซื้อหลักครับ เห็นบ่ครับ น้ำขึ้นมาพุ้นปะ <laughs> พี่น้อง ฝนตกแฮงเมื่อคืนครับ น้ำ โอ้ย ปลามัน เห็นบ่พี่น้อง มันมากินเนี่ยมดไหม น้ำมันขึ้นไหมครับ มันกินมดพุ้น เบิ่งมันแล่นออกครับพุ้น มันกินมด กินมด เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ นี่ มด มดเป็นขวยเป็นขวยอยู่ครับ มันคือมันเป็นกินมดเมื่อกี้ มันตื่นคนมันเลยออกไป ปูนเบ็ดผม ปูนเบ็ดผม โอ้ย เดี๋ยวผมลงไปเอามัน โอ้ย เบ็ดจมพี่น้อง ปลาอีหยังวะ โอ้ยลงไปเกี่ยวไหมพี่น้อง ผมดึงขาดเลยไหม โอ้ จักปลาหยัง เฮ้ยลุงอีก เม็ดจมเลยพี่น้อง ห้อยดึงเขาปลาไหม ปลาหยังกินบ่หูครับ เนาะ พี่น้องเอ้ยผมหูแล้วยังกินครับพี่น้องพวกนี้ โอ้ยคุณแม่นเบ็ดมันขาดพี่น้องป๊อด อะไรพี่น้อง ตายเลยครับเห็นบ่ครับนี่ มึง โอ้ยตกไงพี่น้องมึง แม่งลิ้นหมาปลาไหลกินพี่น้องเอ้ยมึงนี่ เห็นบ่ ป๊อดโอ้มึงนี่มึงครับ เห็นบ่ครับนี่ มึง ตัวบักใหญ่พี่น้อง ป๊อด ตัวนี้ เกือบขาดเบ็ดพี่น้องมึงนี่ อยู่เสยพี่น้องผมก็ว่าอยู่มันเป็นหยังเบ็ดคือขาดจมเบิด หลังนั้นก็จมขาดไหมพี่น้อง คือกันนี่แหละเบิ่งไง เบิ่งปลาไหลพี่น้อง ตัวบักใหญ่ อ๋อ เดี๋ยวลุ้นไปนำกันครับหมานเสยพี่น้องโอ้ยบาดนี้นี่หมานปลาไหลปะอ๋อมึงนี่ นี่พี่น้องเกือบซ้ำแขนครับพุ่นนะ พุ่นเห็นบ่ มึงนี่ เห็นบ่ครับอ๋อตัว พี่น้องมึง ปลาไหลใหญ่ติดเบ็ดครับ เอาลุ้นไปนำกันอีกครับหมานอยู่น้ำเศร้าแต้มแรกครับนี่ ปลาไหลใหญ่ครับ ฝนตกเมื่อคืนแห้งพี่น้องมึง ไส้เดือนมันออกครับไส้เดือนใหญ่พี่ นี่ หลายตัวครับ เก็บไปใส่เบ็ดได้เลยเนาะ นี่พี่น้อง เมื่อวานมาหม่องนี้บ่ท่วมเด้อพี่น้อง ยามเช้ามาเบิ่ง ท่วมเลยครับ เพียงหน้าแข้งเลยครับพี่น้อง น้ำขึ้น ขึ้นเป็นน่าสิ 2 คืบได้พี่น้อง ปูเบ็ดแล้วล่ะครับ เบิ่งผลงานกันพี่น้อง ยามเช้าครับ นี่พี่น้อง ผลงาน ปลาไหลใหญ่ครับ ปลาไหลกินแม่งลิ้นหมา กินทากเฮาเบิ่ง ตัวบักใหญ่พี่น้อง เบิ่งนี่ พู้นนะ ถือว่าสูสีโลอยู่บ่พี่น้อง ตัวบักใหญ่ครับ ถือว่าบ่แห้วเลยเนาะพี่น้องเนาะ แม่งลิ้นหมา แต่ว่ามันเป็นน้ำมันขึ้น มันน่าสิมีเหยื่อกินหลายครับ ก็เลยปลาเข็งบืนเช้าครับ นี่ เข็งแมวใหญ่เลย มันน่าสิ น้ำมันขึ้น มันมีแนวกินหลาย กินมดกินแมงครับ มันเลยบ่ค่อยกินเบ็ดครับ ผมว่าน้ำนิ่งๆ ผมว่าผมสิลองมาใส่อีกเบิ่งครับ ว่ามันสิกินบ่ ยังข้องใจอยู่ครับกับแมงลิ้นหมานี่ เอา แต่ว่ามื้อนี้เฮาถือว่าบ่แห้วครับ พาพี่น้องบ่แห้วแล้วพี่น้อง นี่ เอา ถือว่าหมานอยู่ครับ เอา คลิปนี้มีแค่นี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ